สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม mick นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมรถแข่งนะครับ นี่เกมนี้เลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเลยโอเคเพื่อไม่ให้เสียเวลามาเล่นกันเลย อันนี้ map ก็คือผมเคยเล่นแล้วครับ ผมผมไม่สอนทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันเล่นยังไงอะนี่เดี๋ยวผมโชว์รถผม ผมเล่นแอบไปเล่นมา รถผมเท่มากไม่ดูจากหน้าปกก็รู้แล้วนะ นี่อ้าวยังไม่โหลดแป๊บนึงรอกระโหลดกันนะครับรอโหลดกัน เออไม่ต้องรอหรอกไป ไปสภาพแบบนี้เลย <laughs> ไปสภาพแบบนี้เลย นี่รถผม นี่รถผมคันสีดำปกติมันสีฟ้าไม่ใช่เลย ไม่เป็นไร อ่านี่ผมจะวิ่งไปแบบสุดเลยเหยียบมิดเลย แบบนี้ก็จะน่าแบบน่าเบื่อนิดนึงนะครับ แต่มันก็สนุกแหละ น่าเบื่อผสมกับสนุกไปด้วยแหละ แต่แบบผมไปอัปเกรดมาเยอะเลย ผมก็เลยเล่นเป็นแบบชำนาญเลย แล้วแล้วเกมนี้มันก็มีไอพ่นด้วยนะครับ อ่าอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนเบรกก่อนอีดทุกคนเห็นตรงที่มาสับเกียร์ตรงนั้นไหมข้างๆข้างๆล้ออะข้างๆตรงที่กดคันเร่งอะมันสามารถ drift ได้นะครับถ้ากดอันเนี้ยดูเนี่ยดูนะดูนะเอียดแบบนี้ได้เลย ถ้ากดค้างไว้นะ แต่มันก็จะแบบหันหลังไปข้างหลังนะครับทุกคนเออไม่อกี้เห็นใคร ไปเดี๋ยวเรามาขับรถเล่นกันเลย ขับรถเล่น ขับรถเล่นขับรถเล่น ไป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 เดี๋ยวผมมีภาคต่อ ep สองมาเฮ้ยไปเลย โอเค แล้วผมก็จะเหยอีกไปเพิ่มคันเร่งไป ทุกคนเห็นตรงนั้นไหมผมจะเหยเหยแล้วเหยปึ๋งเย็ดโอ้โหโอ้โหล้ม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 นี่กลับมาได้เอียดโอ้ยชน เดี๋ยวผมกอคอขึ้นไปข้างบนก่อนเอียดนี่นี่ไงรถผมกลายเป็นสีฟ้าแล้ว นี่แล้วผมแวววาว อันนี้ซื้อมาสามหมื่นกว่านะเนี่ยสามหมื่นนะเนี่ยแต่ว่าผมเก็บผมเก็บแบบเกือบห้าวันน่าจะเกินแหละ หรือว่ากี่วันก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้แล้ว <laughs> นี่แบบรถผมเท่ เท่กว่าคนอื่น แต่ผมเห็นแบบนั้นผมเห็นคนขี่เฮลิคอปเตอร์โหรวยกว่าผมอีก ตอนนี้ผมก็เออตอนนี้ผมก็ซื้อรถไปแล้ว ตอนนี้เงินก็เหลือแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ตามที่คุณเห็นนะ ไป โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไรอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะผมขอกลับไปก่อนเดี๋ยวผมรีวิวอะไรบางอย่าง วู้ ผมจะกลับไปไอ้นี่ เผื่อทุกคนอยากเล่นเกมนี้นะครับผมก็จะสอน เป็นไงล่ะตรงกรอบเป๊ะๆไม่ ชนเข้าไปเลยโอเคตรงนี้นะครับเราอยู่ในร้านนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนไอ้นี่นะครับมีเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วย อันคือยางรถยนต์นะครับคุณก็สามารถซื้อได้นะครับและนี่ก็คือเออมันคือพวกแบบล้อนะครับล้อของเรา แล้วก็เอ้ยเอ้ยก็ผิดกระโดดกระโดดกระโดดทุกคนผมกระโดดโอเคครับไปต่อเออ โอเคแล้วแล้วนี่ก็คือ พวกล้อแล้วนี่ก็คือแบบพวก ไอ้นี่นะครับ อันนี้ก็คือเครื่องบังคับ อันนี้คือระบบขับเคลื่อนผมก็แบบกดอันนี้ไปเลยนะครับเพราะว่ามันแบบดีที่สุด แล้วเออ อันนี้ก็คือส่วนเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ผมก็ซื้อแบบปกติไปก่อนนะ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะอ๋อนี่ไงถูกแล้ว อันนี้นะครับก็คือเบรกนะครับเบรกมันคือเบรกใช่จะเบรกจะเบรกทำไมเรา อ่านะครับ ตอนนี้ก็คือการส่งสัญญาณหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคต่อไปก็คือไอ้พวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไม่รีวิวนะเพราะว่ามันเยอะซะเหลือเกินเดี๋ยวคลิปมันยาวโอเคเดี๋ยวผมรีวิวแค่นี้แหละ แล้วที่เหลือก็ เฮ้ยทำไมรถมันผมเลยอะ เฮ้ยรถมันผมไปเลย เฮ้ยเฮ้ยมันคู่หู แต่รถด้านหลังผมเท่กว่านี่ เดี๋ยวผมไปขับรถตั้งต่อนะ ไป ไปเลย คลิปนี้ก็ขอสักสิบไลค์นะครับสิบไลค์ก็พอนะเพราะว่า ขอสักสิบไลค์นะเพราะว่ามันไม่ผมช่องผมมันก็ไม่มีผู้ติดตามผู้ติดตามก็ยี่สิบคนด้วยจะบ้า ขอแค่สิบไลค์ก็พอนะครับขอให้ถึงสิบไลค์ผมก็ดีใจแล้วนะครับ ขอให้สิ่งสิบไลค์นะ โอเค จะพูดอะไรต่อดี ผมจะขับรถเล่นรีบเออ งาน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  เดี๋ยวผมจะทอยพ่นนี้ให้ดูนะครับ ภายในหนึ่งสามสองหนึ่ง ไม่แรงปูแรงปลาปูปีโป๊ดแต่ผมจะไปเหิน เหินทะยานโอ้โหเท่จัด เท่หรือเปล่าไอพี่ชาย เงา อีดโอ้โหเท่ อีด เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนทุกคน ทุกคนอยากให้ผลไปรีวิวอันไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยครับด้านล่างนี้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคน ทำไมล้อมันผมมันเหมือนจะหลุดอะ <laughs> ล้อผมมันเอียงอะทุกคนเนี่ยล้อคันเนี้ยล้อเนี้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยล้อเนี้ยทำไมมันรู้สึกแบบมันจะหลุดออกมา <laughs> ถ้ามันหลุดออกมาจริงๆก็คือสวยนะครับ ไป งาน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  ไปเลยนะครับทุกคนไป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 คลิปนี้อาจจะถึงแบบสิบนาทีหรือว่าห้านาทีก็ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้มันหกนาทีแล้วด้วยซ้ำ <laughs> หกนาทีกว่านะครับ มาขับเข้าอุโมงค์อันนี้อุโมงค์ยาวมากผมก็เริ่มเปิด speed นี่จะว่ารถผมเท่ พูดมาหลายรอบแล้ว จะบอกว่าผมก็เออเดี๋ยวกันเมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนเห็นอีดเบรกก่อนเบรกก่อนเบรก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  นี่ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ผมอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยโอเคงั้นผมขึ้นไปก่อน งง งงไป ตรงนั้นมันคืออะไรน่ะโอเคงั้นผมจะเร่ง speed เข้าไป เฮ้ยตรงนั้นมันมีที่เหินอยู่งั้นผมก็เร่ง speed ไปเลย เออ โอเคไปต่อเลย ผมแค่เหินเล่นเฉยๆอ่ะ <laughs> ไปเลย งาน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  คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับก็ขอโทษนะครับเพราะว่าผมไม่มี แบบอะไรที่ผมจะให้ทุกคนเล่นเล่นให้ดูนะครับเพราะว่าผมแบบ ผมหาแบบที่มันน่าสนุกไม่เจอเลยอะแต่ผมก็มีเกมนี้แหละที่มันเป็นในดวงใจของผม โอเคผมจะเหินอีกรอบนึง อุ้ยเงี้ยเงี้ยเงี้ย ไปเลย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  รีบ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  โอเค งาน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  ไปเลยนะผมขอ แป๊บสักหนึ่งสักครู่ กลับมาแล้วค่ะทุกคนโอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอ่อต่อภาคสองนะครับภาคสองอันนี้ผมไม่ได้มาขิงทุกคนนะผมแค่เปิดรถให้โชว์เฉยๆนะครับว่ารถผมมันเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายอย่าลืมอย่าลืมกดไลค์ให้ถึงสิบไลค์ด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ